สุดยอดยานยนต์ของคนหัวใจแกร่ง บุกลุยวิ่งแซงแรงมาถึงใจต้องมาที่กิจเศรษฐีรู้จริงรู้ใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแคทชลากรเศรษฐบรรณทัศน์นะคะโอ้โหแบบแดดแรงมาก เพราะว่าวันนี้ค่ะ ข้างหลังแคทนี่คือรถบรรทุกนะคะ Mercedes-Benz นะคะ actros 2644 LSDNA ที่กำลังจะทำการส่งมอบในล็อตแรกนะคะ ให้กับลูกค้า ที่จังหวัดอะไรนั้น เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ที่เห็นข้างหลังของแคทเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งหมด 3 สีนะคะ ก็แน่นอนค่ะลูกค้า request แล้วก็เป็นสีที่เป็น ประจำบริษัทของลูกค้านะคะ ก็มีทั้งสีแดง สีขาวแล้วก็สีน้ำเงินค่ะ ก็ทุกคันนะคะ ก็ทำสีเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดูในภาพรวมเนี่ยวันนี้ส่งแค่ 6 คัน แต่แบบจะบอกเลยว่า เป็นขบวนที่สวยมากนะคะ ตามมาดูเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้อ๋อแต่ที่สำคัญอย่าลืมว่านี่ค่ะ แน่นอนว่าขายโดยกิจเศรษฐีนั่นเองค่ะ ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นมากเพราะว่า เห็นไหมคะ สวยงามมากจริงๆ และที่สุดท้ายไฮไลท์สุดคือเรานำ รถนะคะ รถ mobile เคลื่อนที่นะคะของเราเนี่ยติดตามไปด้วยนะคะ ก็วันนี้ถือว่าฤกษ์งามยามดีนะคะล็อตแรกนะคะ สถานการณ์แล้วก็บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ
สุดยอดยานยนต์ของคนหัวใจแกร่ง บุกลุยวิ่งแซงแรงมาถึงใจต้องมาที่กิจเศรษฐีรู้จริงรู้ใจอะไรยนต์มากมายพร้อมดูแลคุณคุมพลังกล้าแกร่งแห่งเบนซ์ truck ตัวใหม่ ดีไซน์โดนใจรู้ร่าลังการสุดยอดความปลอดภัย actros มีครบครัน สมบุกสมบันพิสูจน์ความท้าทายส่งพลัง ดุจดังขุนเขาและจะไม่มีสิ่งใดขวางเราเอาไว้ ต้อง actros เท่านั้นงามใหญ่แค่ไหนพร้อมจะทะยานไปสู่จุดหมายที่ต้องการต้องเบนซ์ truck เท่านั้นพาไปสู่ปลายฝันธุรกิจมั่นคงก้าวหน้าร่ำรวย Direct Injection พร้อม Turbocharger ยนตรกรรมเยอรมันต้อง Mercedes-Benz Actros รุ่นใหม่เราจะทำให้คุณเห็น How hard this work you we know we can กำลังแรงม้า3รุ่น3สไตล์ขุมพลังที่พร้อมสับเลือกเอาที่โดนใจ kijsetthi เท่านั้นรู้จริงรู้ใจบริการครบวงจรให้คุณมากกว่าใคร We will cross over we don't fear of anything เป็น truck ยักษ์ใหญ่เพราะเราคือตัวจริงเจ้าแห่งถนน We are the king สะกดทุกหัวใจเพราะเราคือของจริง คนส่งทางไกลพร้อมไปด้วยกันอุปสรรคขวางกันเราจะฝ่าข้ามไปบรรทุกเต็มกำลังแข็งแกร่งเกินใคร เราคือสิงห์ใหญ่เจ้าเส้นทาง R12 ทรงพลัง ดุจดังขุนเขาและจะไม่มีสิ่งใดขวางเราเอาไว้ ต้อง Actros เท่านั้นงานใหญ่แค่ไหนพร้อมจะทะยานไปสู่จุดหมายที่ต้องการต้องเบนซ์ truck เท่านั้นพาไปสู่ปลายฝันธุรกิจมั่นคงก้าวหน้าร่ำรวยต้อง Actros เท่านั้นงานใหญ่แค่ไหนพร้อมจะทะยานไปสู่จุดหมายที่ต้องการต้องเบนซ์ truck เท่านั้นพาไปสู่ปลายฝันธุรกิจมั่นคงก้าวหน้าร่ำรวยเจริญรุ่งเรือง
วันนี้ค่ะที่เห็นข้างหลังแพทนี่นะคะ ก็คือเราได้นำพารถทั้งหมด 6 คันในครั้งนี้นะคะ มาส่งให้ที่จังหวัดตากเรียบร้อย และที่เห็นนั่นก็คือ ในกลุ่มบริษัท Highway Group นั่นเองค่ะ ซึ่งก็ได้ทำการส่งมอบให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีท่านเจ้าของแล้วก็ผู้บริหารของเดมเลอร์แล้วก็บริษัทกิจเศรษฐีมาด้วยในครั้งนี้ค่ะ ที่เห็นข้างหลังแคทนี่นะคะ ก็เป็นการส่งรถในครั้งแรกนะคะ ทั้งหมด 6 คันด้วยกันค่ะ ส่วน 12 คันที่เหลือเนี่ยเราก็จะนำเสนอเป็นช่วงๆนะคะ ในสำหรับล็อตครั้งหน้าแล้วก็ครั้งที่ 3 ค่ะ ก่อนอื่นใดนะคะแคทก็จะพาไปซูมดูรถใกล้ๆนะคะสำหรับตัว Mercedes-Benz Actros 2644 LSDNA สำหรับล็อตนี้นะคะ ว่าเราทำสีให้ลูกค้าแบบไหนและสีแบบไหนที่ลูกค้าของเราต้องการค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ นี่นะคะก็ ดูในภาพรวมนี่ก็คือ มีพลังงานบางอย่างแฝงอยู่มาก เพราะว่าสีหลักๆของเราเนี่ยนะคะก็คือสีแดงนะคะ แล้วก็ที่เห็นค่ะ สีน้ำเงินแล้วก็สีขาวโจทย์คือต้องการทำ3สีนี้นะคะให้อยู่บนหัวรถบรรทุกนะคะโดยที่เน้นสีแดงนะคะให้ชัดเจนเพราะฉะนั้นลูกค้าเขาก็จะออกแบบร่วมกับเรานะคะแล้วก็ออกมาให้เป็นสีแดงสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินแบบนี้นั่นเองนะคะลูกค้าได้ทำการไหว้ทุกคันที่เราเตรียมมาให้ลูกค้านะคะก็ไหว้เป็นสิริมงคลนะคะเอาฤกษ์เอาชัยสำหรับการส่งมอบรถนะคะก็โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆนะคะแน่นอนค่ะโลโก้ Mercedes-Benz ค่ะแล้วก็ actros นะคะ ก็ทั้งด้านบนจนถึงด้านล่างเนี่ยสีจะเป็น สีแบบเดียวกันเลยนะคะสีเนี่ยก็จะทำตั้งแต่ด้านหน้าจนมาถึงตรงด้านข้างประตูแล้วก็รวมไปถึงแคปข้างหลังด้วยนะคะก็ เป็นสีโทนเดียวกันหมดเลยแน่นอนว่า โลโก้กิจเศรษฐีนะคะชื่อนี้นะคะ ที่เราอยากจะฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นด้านหลังค่ะเพราะฉะนั้นทั้งหัวเก๋งเนี่ยจะเป็นสีแดงนะคะแล้วก็นอกจากหัวเก๋งแล้วด้านบนเราจะมีเป็น ลู่ลมนะคะลู่ลมก็เป็นสีแดงแล้วก็มีโลโก้ตัว H ซึ่งนั่นก็หมายความว่า Highway Group ซึ่งเป็นโลโก้หลักของลูกค้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆนะคะ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัว ที่เราขายแค่หัวเปล่าๆมานะคะแล้วลูกค้าสามารถนำไปติดเทรลเลอร์หรือว่าใช้งานได้ในหลายรูปแบบนะคะเป็นแบบระบบถุงลมที่ด้านหลังตอนนี้เราขับมาแล้วก็ยกล้อหลังไว้นะคะก็มีท้ายยางเป็นของกิจเศรษฐีมีไฟนะคะแล้วมียางสำรองให้อยู่ด้านหลังนะคะบังโคลนนะคะ น็อตเป็นน็อตแบบยุโรปแน่นอนค่ะมี10น็อตนะคะแล้วก็ ด้านข้างนะคะ จานเป็นจานของจอชนะคะที่ติดมากับรถอยู่แล้วนะคะจากโรงงานผลิตเลย ถังน้ำมันมีตัวล็อกนะคะสองชั้นเลยนะคะเพื่อป้องกัน การรักษาน้ำมันค่ะแล้วก็นี่เป็นถังน้ำมันอลูมิเนียมนะคะแล้วก็ มีระบบต่างๆที่ลูกค้าสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะแล้วก็ด้านหน้าก็เหมือนกันค่ะและนี่นะคะก็คือทั้งหมดของตัวรถที่ลูกค้าของเราเลือกทำสีกับเรานะคะแล้วก็เลือกซื้อกับเราค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะรถ Mercedes-Benz นะคะแล้วก็อยากได้ทำสีสวยๆแบบนี้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่บริษัทกิจเศรษฐีอะไหล่ยนต์ของเรานะคะเรายินดีและเต็มใจให้บริการทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้แคทต้องลาไปก่อนและคลิปหน้าแคทจะพาไปดูการส่งรถและสถานการณ์การส่งรถของเราจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวติดตามกันเลยค่ะสำหรับวันนี้แคทต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ